สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะแต่งตัวให้เลิศเชิดหญิงเลยนะคะ แล้วมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนกันเอ่ย ผมนี้ดีกว่าไหม โอเคผมนี้แหละ อันนี้แหละน่ารักดี ไม่เอาอะ เอ ผมสีม่วงมันหายไปไหนแล้วอ่ะ ผมสีม่วงมันคือผมฟรีนะคะแต่จำไม่ได้ว่าหายไปเอ๊ะ อู้สวยเหมือนแบ็คพิงเลย อุ้ยอันนี้ก็เหมือนกันเอ้ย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 สวยมากเลยแต่อัน ไม่มี Robux สักกระบักเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ฮึบโอเคได้ละ ชุดนี้ เอ้ยไม่เอา เก่งอันนี้ชอบสวย ไม่ใส่แว่น ไม่ใส่สร้อย โอเค จะมาใส่รูปร่างกันเลยนะคะ เอ้ยเดี๋ยว แล้ว โหมดนี้ดีกว่า อุ๊ยเดี๋ยวนะ โอเคต้องรอโหลดหน่อยนะคะ ธรรมดาแหละไปเล่นอันใหม่ น่าจะโหลดช้าหน่อยไม่เล่นละ เอาไหนดีอ่ะ อย่าอะไรไม่รู้ฟ้าเล่นไปก่อน แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวข้าม ขอโทษนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว stop แป๊บหนึ่ง ก็โอเคกำลังจะเข้าเกมแล้วนะคะ
โอเค
ไม่อยากไปไม่เอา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 
ดีค่ะ โอเค ยังเห็นหน้าหนูอยู่ใช่ไหม แนวตั้งเหรอ ดูก่อนว่าเขาจะให้ทำอะไร โอ๊ยไม่เอาละ เอ๊ะ แน่นอนแล้วนี่ ช่างมันเถอะ โอ๊ย ไม่มีไหนถูกใจเลย โอ้ยเจสันโอ้ยอุ้ย อันนี้ดีกว่า รู้ละ เขียนอะไรดี แป๊บนึงนะคะ พี่ ไอศครีมสโกปว่าไงมั่ง ไอ
ICE
แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม C E แล้วก็อะไรอีกพี่เว้นวรรค
CREAM
C R E A M แล้วก็
แค่นั้นแหละ
โอเค ขอบคุณครับ
หยิบหูฟังในห้องให้พี่หน่อยเอ้ยไม่ต้อง อยู่ตรงนี้นี่หว่า
ต้องขอโทษค่ะท่านผู้ชม
ขอโทษท่านผู้ชมจังเลยขอโทษบ่อยจังเลย
<laughs> เหมือนเพลงเอ้ยอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ เอ้ยโดนน้ำได้ไหม อ๋อได้นี่อ่ะ นิ้วบังจอหมดเลย ขอโทษนะคะผู้ชมต้อง ปิดแล้ว ปิดหน้านะ อ้าว โอเค ว่าแล้วต้องโดน เกิดนานมากเลยอะ กระโดดก็โคตรสูงสูง โอ้โห ว่าแล้ว <laughs> ข้างหน้าจะสวมบทบาทด้วยนะคะ ขอโทษนะคะที่ต้องจับแจบหนูกินมาฝรั่งอยู่ ให้ไปทางไหน โอ้เพื่อนน่ากลัวขนาดนี้ไม่ต้อง ใช้หน้าแล้วมั้งใช้กำปั้นแทนเลย อ้าว มีคีย์ ซ่อนซะโคตรเนียนเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นกับประตูนั้น มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ เอ้า มีเพื่อนคนนึงตกลงมา อ้อว้าเอาหน้าไงว่าแล้วตกมาใหม่ เอ้า เอาได้ละ ว่าแล้วว่าต้องตาย เฮ้ยเร็วช้าจัง โอ้ย ท่อนี่มันกระโดดยากจริงๆเลย เพื่อนเย็นขนาดนั้นไม่ต้องเย็นแล้วมั้ง ไปตายเหอะ โอ้เกือบไปแล้ว ลองกระโดดข้ามมาแล้วอ้าว เฮ้ยได้ด้วยเหรอ You this body good ทางไหนดีซ้ายขวาไม่ใช่สิซ้ายขวาซ้ายขวาเอาซ้ายดีกว่า เราไปทางขวา ว่าแล้ว โอ้ถูกด้วย เฮ้ย ทำไมถูกอ่ะ ฉันนี่เก่งจริงๆเลย ยี่ yes but good ระวังเธอต้องระวังไอติมพวกนี้ด้วยนะ ในบางอันอ่ะมันจะเป็นของปลอมอยู่ ของปลอมงั้นเหรอ ไม่ว่านี่ของปลอมชัวร์นี่เขาต้องเป็นของจริง No more can อ้าวแปลว่าไงอ่ะ อ๋อ โดนไอซิ่งได้อย่างเดียว ว่าแล้ว เอ้า อุ้ยอันนี้ของจริงนี่ของจริง คุณหลอกดาว โอ้ย อันกลางเฮ้ยถูก โอ้ my god <laughs> ไม่น่าท้าทายเลย เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วย เฮ้ยไม่ตายด้วย ว่าแล้ว ข้ามเหรอ ว่าแล้วมันต้องใช้ Robux ไม่มีสัก Robux เลย ไอเกมนี้มันโคตรฉลาดเลยเพื่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้นี่ง่าย ที่ไหนที่ไหน หืม เอ้ยนี่มันปีศาจไอติม ฉันต้อง ไปทางนู้นให้ได้อย่าเอาไม่ตายด้วยเอาตายแล้ว ไม่ ไม่มีทางไม่เข้าปากบ้าน เซ็งเป็ดเลย เงียบเอ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะไส้ติ่งเหรอ เส้นเลือดขยับได้แน่เลย โอ้เกือบโดนเกือบโดน เฮ้ยสีแดง สีแดงเท่ากับสีเลือดเท่ากับผมเราเมื่อกี้อุ้ยอันนี้ไส้ทวันน่ะเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันไส้กรอกชัดๆเลยเห็นก็รู้แล้ว เย้นี่สบายดีกูด ฮึไส้กรอก ไส้กรอกได้ไปซอย โอ้มันย้อนกลับไม่ได้ด้วย เอ้า ที่นี้ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยกระโดดสูงจังเลย ชอบสีเขียว เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายไหมน่ะเพื่อนตายแน่เลย ก็กล่าวขอบคุณที่มาชมในครั้งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ